ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เช่นเคยนะครับผมก็ไม่ได้ห่างหายกันไปไหนนะครับผมก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นเนาะก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปมานานด้วย วันนี้ก็ว่างมาที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็จะมา เปิดกบกันเลยดีกว่านะครับที่ ID หลักนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมได้ไอ้ มูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็มูลตัวนี้เลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ ตอนนั้นเปิดตัวได้นะครับผม เปิดประมาณ 4-5 รอบ ก็ได้นะครับก็ดวงดี ตอนนี้ก็พยายามหากบม่วงมาเนาะ ปั้นให้เบามันกลของเรานะครับผมเป็นแม็กแล้วก็จะปั้น9ดาวแม็กเลย ผมหาแป๊บนึงเนาะ ฟิลเตอร์ดีกว่า มืด นี่ครับผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยละก็เหลือแค่ปั้นเนาะ ก็ยังไม่ได้ปั้น ขาดแฟรงค์ขาดหลุย มายังเอ่ย มาแล้ว3ชั่วโมงเดี๋ยวผมค่อยไปเปิดแล้วกันเนาะ โอเคเราไปเปิด เกียร์กันเลยดีกว่าเอ้ยไม่ใช่เกียร์ ตัว600แล้วก็ได้3รอบก็ได้เปิด ID 2กันต่อเนาะ ไปกันเลยดีกว่าก็อยากได้9ดาวอยู่นะครับผมถ้าได้9ดาวก็จะถือว่าโชคดีมากๆเลย โอ้โห3ดาวฟ้า ก็ พอได้ปะไหวพริบหมดเลยนะ โอเคมันยังมีโอกาสได้ตัวเล็กกว่านี้เนาะ ฮึบ ดาวม่วงมา1 9ดาวมา คุ้มมากครับผม โอเค ถือว่าตอบโจทย์นะครับผม อีกสักตัวหรือเปล่าไปฮึบ ได้กบม่วงมาอีก กี่ตัวเนี่ย1ขอล็อกไว้ก่อนเนาะ1 2ได้มา2ตัวเนาะกับรวมกับอันเก่า นี่ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย เช็คแป๊บนึงเนาะ ปั้นเลยละกัน น่ายังไม่แม็กหรอก ขาดอีก11ตัวนะ11ตัว เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกบม่วงตัวอื่นไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวใกล้ๆตัดค่อยเปลี่ยนรูบี้ ก็ถือว่า600รูบี้ก็ถือว่า คุ้มเนาะคุ้มถือว่าคุ้มเลยเพราะว่า เสียแค่600รูบี้ได้กบแล้วกบ9ดาว1ตัวเลยเนาะ ไปต่อที่ ID 2กันเลยดีกว่านะครับผม ID 2จะเปิด กาชาล่าตัวใหม่หน่อยนึงเนาะ แป๊บนึงนะ ID 2 ID 2 แล้วก็มีนี่อีกอย่างด้วยนะ ก็ ผมว่าผมจะ มีแผนปั้นตัว แม็กเพิ่มสัก2ตัวเนาะตัว9ดาวอ่ะก็น่าจะเป็นไอหุ่นรายการนี่แหละกับมายากล2ตัวเนาะก็ต้องหากบ9ดาวอีก3ตัวเนี่ย ไปหาที่ไหนเนี่ย เอายังเปิดไม่หมดนี่เดี๋ยวผมเปิดนี้ต่อเลยแล้วกัน นี่ปะ เอามาบินไหนปะ มันมีตัวอะไรที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ย ก็ไม่มีเนาะ เปิดตัวนี้ด้วยแล้วกันเนาะเปิดได้2รอบ เปิดเลย2รอบก็น่าจะมีอะไรดีๆบ้างเลยเนาะ กบม่วงปะกบม่วง2ตัวเนาะแบบลงดีๆอ่ะ ไม่มันได้แค่กบฟ้าปะวะ โอเคได้กบฟ้าอย่างเดียวเนาะ ได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าปกติ กบฟ้าหน่อยเพื่อนโอเค ได้ตัวหนึ่งเหมือนกันเนาะ ตั๋ว30ใบเดี๋ยวเราเปิดโคลาโบหน้าเนาะโคลาโบนี้ก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเรารอไปเปิดโคลาโบหน้ากันเลยดีกว่า สักครู่นะ ได้ไหม โอเคนี่ก็ ID 2ของเราเนาะ ภาพชัดไหมเอ่ยเช็คแป๊บโอเคเข้าละ ID 2ตอนนี้โปรแกรม OBS มันเป็นอะไรมันหยุดไม่ได้ก็ไม่รู้นะก็ทำงี้แล้วกันเนาะ ไม่รู้มีตั๋วเท่าไหร่แต่ก็ลองเปิดเลยแล้วกัน น่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเปิดรูบี้ด้วยสัก1,000ไหม18เปิดได้3รอบเนาะ3รอบก็เพียงพอแล้วปะ ที่ทำให้เราได้อะปึ๊บ นี่ไงเห็นไหม คุณผู้ชมได้จริง ได้อะไรวะเนี่ย ก็ได้ Honey NFT มาตัวนึงเนาะ ไป เราเปิด กบดีกว่าเนาะ จะได้ปั้นไก่ทองด้วยเปิดสัก400แล้วกันเนาะจะได้เป็นพันรูบี้ เปิดสัก2รอบ เค็มเค็มเลยแหละ โอเคมาก ID 2มาทำไมอ่ะ8ดาวธรรมดา ใช่ไหม ดูดิ แมงมาเพียบเลย ถือว่าเกลือนะ ปั้นเอเลนแม็กไหม คุณผู้ชมคิดว่าไง17มันขาดกบมวยไม่กี่ตัวเองนี่ พิเชอร์ผมอะ เอ๊ะอีกสักรอบแล้วกันเนาะ ไป เอากบม่วง2ตัวเลยเนาะเราก็จะปั้นพิเชอร์ได้แม็กเลย อันนี้มันได้เหรอวะอันนี้มันไม่ได้นี่วะ มาอีกรอบหนึ่งเนาะ จะเป็น600เหมือนกัน ม่วง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย รอบก็1,400แล้วนะ ไป ไม่มีคำว่าเกลือหรอก1ตัว2ตัว โอเคครบ ค่าเสียหายก็รุนแรงอยู่ <laughs> โดนเท่าไหร่800เหรอ3 6 9 12 800นะผมก็ปั้นพิเชอร์แม็กเลย พิเชอร์ เห็นไหมอีกกบตัวต้องฟิลเตอร์อะไรนะฟิลเตอร์เลียวนาดหรอ แล้วก็ มันต้อง จัดเผ่ายังไงต้องไปเปลี่ยนเผ่าก่อนเหรอ เปลี่ยนเผ่า ก็ยังไม่ต้องดีกว่าเนาะเพราะว่าไอ้ไก่ทองมัน เอา โอ้โหว่องไวเหมือนกันอีกแล้วก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นว่องไวเนาะ ชึบแล้วก็ปั้นพิเชอร์ ชึบ230อีก10เลเวลเนาะ ก็ ปั้นเลย เอาอะไรมาปั้นก็82ตัวผมต้องไปฟาร์มตัวเพิ่มเนาะ ยังไม่ได้ฟาร์มเลย ก็ ถือว่าเกลือไหมอะ9ดาวเนี่ยตัวเลย800 ruby อะ ก็เกลือนะเพราะว่ากบม่วงก็ได้แค่3ตัว ชีวิต เรา อะไรครับเนี่ยตัว รอบนี้ก็ไม่ได้ ID 2เรานะแบบย่ำแย่มากเลย ก็ คลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนละกันเนาะ ID 1 ID 2ผมก็มานี่เลย สรุปเลยแล้วกันเนาะ ruby ทั้งหมด800 600 1,400 ruby นะครับผมก็ได้กบ9ดาวมา1ตัว กบม่วงเนี่ยประมาณ5ตัวปะ5หรือ7ตัวนี่แหละก็ประมาณนั้นแหละครับผม ก็ดูในคลิปเลยเนาะอันนี้ก็คือ rate ออกปกติของเกมนี้แหละครับผมอีกพัน ruby น่าจะไป เก็บไว้ก่อนเนาะของ ID 2แล้วก็เอาตั๋วไปเปิด ตั๋วของ ID 1ไปเปิด collabo รอบหน้านะ collabo รอบหน้าก็ออกมาแล้วนะผมก็เป็นอะไรวะ ที่มัน เป็นใส่ชุด คลุมดำเนาะ เขาเรียกชุดแล้วชุดเสื้อกั๊กเหรอหรือสูทหรือ อะไรวะนั่นแหละมันเป็นโรงเรียนมัธยมก็ไปดูในเพจ ทางการได้เนาะก็เขามาได้ spoil เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเป็นอะไร ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละก็ ขอบคุณนะครับผมที่มาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเนาะนี่ก็จะทำให้คลิปผมก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆเนาะให้ทุกคนได้ดูกันก็ขอบคุณมากๆเลยไปกันละ บ๊ายบายทุกคน